สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องสกลนครค่ะ จะมีเป็นแบบโดเรมอนนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็เป็นเจ้าหญิงนะคะ 1 อย่างต่อมานะคะ จะเป็นกระต่ายขนปุย 1 ชิ้น แล้วก็บอลกระต่ายสีเหลืองค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครสวรรค์นะคะ แบบแรกนะจะมีเป็นเจ้าหญิงนะคะ 1 แล้วก็เด็กผู้หญิง LQL นะคะ อย่างต่อมานะเป็นแบบโดนัทนะคะ โดนัทมิกกี้เมาส์นะ ทั้งหมด 3 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นแบบ medium bun เหลืองนะคะ 2 ชิ้น กระต่ายขนปุยนะคะ ทั้งหมด 4 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจัดเลยนะคะ ก็จะมีเป็นแบบครีมพับนะคะ ช็อกโกแลตนะ 1 อันนี้นะคะจะเป็นดินสอสกุชชี่ของแท้นะคะ 1 ชิ้น เค้กปอนกุหลาบนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเค้กผลไม้ของแท้แล้วก็ช็อกบอลมินิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ เป็นแกะอัลปาก้านะคะ สีสายรุ้ง 1 ชิ้น กล้วยจัมโบ้นะคะ จัมโบ้บัน ครัวซองนะคะ กระต่ายขนปุย แล้วก็จะมีเป็นแบบแมวสีส้มค่ะ
ก็ขอบคุณน้องทั้ง 4 คนมากๆเลยนะคะ